สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์มโตโยต้าตาปีนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถ สี่ประตู ตัว GR Sport นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ที่ติดอยู่ด้านหน้าตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เอาใจวัยรุ่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าตัวโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ เอาของตัวท็อปมาเลยพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ของตัวท็อปมาเลย ส่วนตัวของล้อแม็กเรามาชมล้อแม็กกันเลยนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แบบรมดำมาพร้อมกับคาลิปเปอร์สีแดง พร้อมกับสัญลักษณ์ของ GR Sport ด้วยนะครับ แล้วส่วน ของอ่าสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหน้าก็เอาใจวัยรุ่นมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ มาแบบแต่งหล่อแต่งโหลดกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาชมต่อครับ มีสัญลักษณ์ของ GR Sport อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้างก็มีมาให้แล้วนะครับ ในตัวนี้ อ่าส่วน สติกเกอร์ด้านข้าง สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาชมต่อเลยนะครับ จะพามาชมด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังมีสเกิร์ตมาให้ สเกิร์ตกันชนหลัง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ามาพร้อมกับสติกเกอร์ GR Sport นะครับ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตข้างก็มีมาให้เรียบร้อย ส่วนตัว ที่สำคัญเลยตอนนี้ครีบฉลาม ครีบฉลามตัวนี้เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ อ่าภายในมาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในเนี่ยก็จะอ่า เปิดมาปุ๊บเห็นเลยสัญลักษณ์ GR พร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังตะเข็บสีแดงนะครับ แล้วก็เบาะหนังตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังกลับ เบาะหนังกลับนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ GR ตะเข็บแดงด้วยเช่นกันนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาพร้อมกับ คันเร่ง กับอ่าตัวของแป้นเบรก ที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับ ด้านหน้าเรือนไมล์ เรือนไมล์ตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้เป็นของ GR เลยนะครับ รถรุ่นนี้ยังมีอ่าตัว Paddle Shift มาให้ด้วยสามารถ บวกลบเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ สัญลักษณ์เรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ให้ความสวยดูดีและโดดเด่นมากเลยนะครับ GR Sport นะครับ ตัวนี้ มาในราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงมาก สามารถมีไว้ได้ในครอบครองทั้ง วัยรุ่นเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ